ไปซื้อนะ ดูเฉยๆก็ได้นะปลา
เออให้กิน วันนี้มาทำบุญเลยลูก ทำบุญให้อาหารปลา ปลากินใหญ่เลย
มาน้องกันมา
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ
มาแล้ว
นั่งลงนะ
มามาลงมาดูปลามาแค่เข้าปลา
เอาละเออ เออเอ
บอกเอาเลย
อ เอา เอาให้เออให้เพื่อนเออให้เพื่อนนะให้เพื่อนนะ
ให้อาหารเหรอ
เอาให้เพื่อนนะ
ใช่ให้อาหารปลา
อ่ะ อ่ะ
เนื้อปลาหิว
เอาให้เพื่อนนะให้เพื่อนนะให้เพื่อนเนี่ย
ให้อาหารปลาใช่ไหมใช่
นั่งดูนั่งนั่งดู
อ่า
อันนี้ดิ
ปลากันโอ้ขอบคุณครับก่อนลูก
อ่ะ อ่ะ อ่ะแกะได้ไหม
ขอบคุณน้องก่อน
แกหน่อยแกหน่อย
อ่าโอเค
เอาให้ปลานะลูกอย่ามา
ดู
จะ
กินเอง
อ่ะกินก็ได้ให้ปลาก็ได้ <laughs> ซื้อมาให้กินนั่นแหละครับผม ไม่มีใครกินก็ให้ปลาก็
บอกเอาเลย
กินได้ครับกินได้กินหมด อ่ะ
ทั้งให้ปลาทั้งเลียมือเลยอันนี้
อ่ะ อ่ะเอาให้เพื่อนเอาเพื่อนให้เพื่อนเลยอ่ะ อ่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วขอบคุณ
อ่านั่นแหละ
ให้ตัวน้อยบ้างนะ
ครับ พอแล้วค่ะพอแล้ว
อ่า อะไรนะเอออ่ะ
แกดู
ปลาดุก
เอา
อ๋อ
เอาน้องกันอะไรนั่นน่ะ
อะไรตกอะไรตกอ่ะอ่า
แม่เอาให้ เอามาแม่ถือไว้ให้มา
เออ
เออ
อ่ะ
เออ
ให้เพื่อนนะ
พี่บิวแม่แกะให้ขอบคุณค่ะด้วยลูกเวลารับของผู้ใหญ่เราต้องไหว้ด้วย
เออ เออ เอออ่ะ
พี่บีแม่แกะให้
เอาให้แม่แกะให้อ่ะเดี๋ยวพ่อดูก่อน
ได้ เยอะจัด
เออมัน ว้าวปลาตัวเบิ่มเลย
อ่ะลวกเอาเอ้ย
นั่งลูก
ไม่เอาโอ้โห
โอ้ปากมันมาเอกเลย
โอ้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
มีแต่ปลาดุก
อืมอ่ะ เอออ่ะ
ปลาน้อยก็มี
ปลาดุก
เฮ้ยมีคนกิน
น้องกันหนูจะให้ทั้งนิ้วมันเลยเหรอลูก
อยู่พระธาตุขามแก่นตัวเบิ่ม
นะ ตัวนี้น้อยก็มี
นั่ง <laughs> แล้วให้มันกินอย่างนี้แหละครับ
โอ้ ย
มันมันวิ่งขึ้นมาหาเลย
โอ้มันคุ้นเนาะ
<laughs> ครับ
พี่บีอะ
โอ้ตัวใหญ่ก็มีแม่เวียนตัวโคตร
มัน ปลามันตัวใหญ่
ครับ
ใหญ่
ตัวใหญ่ก็มีใช่ไหมลูก
ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่
อ่าเอออ่าอ่าแล้วกินได้คนก็กิน
ตัวอัพ เอ้ย
คนก็กินได้
ได้ครับผมปลาก็กินได้
โอ้โหข้าวไป
กินไป
สองคน
ทั้งแผ่นเลยเนาะ
เลย เออ
มันกินข้าวก็ได้เหรอเนี่ย
ใช่
อืม
กิน ปลาดุก
ของไอ้กันยังไม่หมดเลย
อืม
ยังไม่หมดเลยเหรอ
อืม เออนะ
ทางไกลนู่น ไป
ล้างมือไป
พี่บีล้างไปล้างมือลูกไปล้างมือไป
ล้างมือก่อน ไปล้างมือก่อนหมดแล้ว
พี่บีอย่าเช็ดเสื้อผ้านะ
เดี๋ยวเร็วเร็ว กินข้าวเร็ว